สวัสดีค่ะ วันนี้มาดาม <laughs> มาดึกตามเคยนะคะ ก็ แก้ตัวอีกแล้วค่ะ เพราะว่าต้องตอบคำถามสมาชิกนะคะที่ส่งเข้ามาทาง Line Official Line นะคะ ก็ฟรีคนละหนึ่งคำถามในช่วงนี้ วันนี้มาดามขอ เปิดสารของวันศุกร์ที่ 19 ซึ่งจริงๆก็ เหมือนเช่นเดิมอะค่ะ คือผ่านมาแล้วแต่เราแค่เข้ามาเช็คกันนะคะว่า สารนี้มันจริงไหมนะคะ ก็ เพราะว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นมาแล้ว รวมถึงตัวมาดามด้วยในเรื่องของการงานการเงินความสัมพันธ์การเรียนนะคะวันนั้นไหนวันนี้เรามาดูสิคะว่าไพ่ ใบแรกนะคะ มาดามก็ยังใช้ <laughs> วางอยู่บนคีย์บอร์ดอยู่นะคะ แล้วก็ คิดว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าทางคุณก็จะได้เห็นหน้าไพ่ด้วยค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาดามก็มีไพ่นะคะมาอวดใหม่ด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูแต่ว่าเราได้ใช้กับสมาชิกไปแล้วนะคะ ที่ทางไลน์ ก็เป็นไพ่10เหรียญ เป็นไพ่ ผู้ชายมีของขวัญมาให้ด้วย แล้วก็มีกุญแจ หลายคีย์นะคะ ไพ่ก็บอกว่าโอ้ abundance เหมือนกับเมื่อวานเลย เมื่อวานก็ออก abundance นะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นะคะ ขอดูวันนี้ขอดูไพ่จักระหน่อยค่ะ พรุ่งนี้มาดามนะคะ จะไลฟ์สดตอนทุ่มหนึ่งทุ่มนะคะ ถ้ายังไงซะ ก็ เข้ามา คนละหนึ่งคำถามได้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้มาดามด้วยนะคะ แล้ว ไพ่อะค่ะ ดูนี่ขนาดแบบว่าเป็น ของเมื่อวานนี้ก็จำได้ว่ามีไม่แน่ใจว่ามี abundance หรือเปล่า แล้วก็มี recovery ด้วยของเมื่อวานนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ใช้ไพ่คนละตัว อันนี้จะเป็นไพ่จักระนะคะ เดี๋ยวดูนิดนึง นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เราก็จะมีไพ่กองใหม่เข้ามานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Universe นะคะAbundance Universe ขอหนึ่งใบ อันนี้จะเป็น ทราย นะคะทราย เป็น สารอะไรที่จะบอกคุณนะคะ แล้วก็ขอไพ่จาก Angel นะคะรายการของมาดามนี่จะต้องมีไพ่ Angel สรุปท้ายเพื่อที่จะให้คำตอบว่าสารนั้นคืออะไร not the right time ค่ะ โอเคไหนเรามา go ahead สิคะ ไพ่เนี่ย ถ้าณวันนี้เนี่ยค่ะนะคะคุณก็ งานเนี่ยค่ะอาจจะอยู่ตัวแล้วนะคะคุณเดินมาถึงในจุดณวันนี้เนี่ยค่ะวันศุกร์นะคะก็ ดูเหมือนว่าจะราบรื่นนะคะแล้วก็ อาจจะมีพองานชิ้นเก่าเสร็จอาจจะมีชิ้นใหม่เนี่ยค่ะนะคะในเราพูดถึงเรื่องของประเด็นของ การงานก่อนนะคะก็ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาให้คุณนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณเนี่ย ยังคงความเขาเรียกว่าสง่างามนะคะของตัวคุณเองก็คือความมีสติปัญญามี wisdom นะคะคุณจะเห็นว่าคุณจะมีกุญแจนี่ก็คือเป็น wisdom เป็นสติปัญญาของคุณล้วนๆเลยค่ะในการที่จะ ทำงาน ถ้าในเราพูดถึงในแง่ของการเรียนนะคะ การเรียนหนังสือเนี่ยค่ะนะคะณวันนี้คุณ นักศึกษาทั้งหลายเนี่ยอาจจะเรียนออนไลน์ที่บ้านเนี่ยนะคะก็ อยู่ในจุดตรงที่ว่าคุณก็มี ได้ใช้สติปัญญาของคุณนะคะแล้วการงานเนี่ย ไม่ใช่การงานสิต้องเป็นการเรียนนะคะการงานจบไปแล้วการเรียนเนี่ยก็อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ที่คุณสร้างมาเนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นฐานความรู้ของตัวคุณเองนะคะแล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะนะคะก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะมีชายหนุ่มมาน็อกประตูนะคะเคาะที่ประตูแล้วก็พร้อมที่จะมอบสิ่งของให้กับคุณคุณก็ลองดูนะคะถ้าเป็นอยู่ในความสัมพันธ์กันนะคะอันนี้สารจาก ไพ่อันนี้เป็นไพ่จักระนะคะ recovery อะค่ะนะคะการ recover ตัวเองหลังจากที่คุณทำงานคุณ ทั้งสัปดาห์เลยเนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ยค่ะนะคะคุณก็จะมีการฟื้นตัวขึ้นมาใหม่คุณจะเห็นว่ามีเทวดาเนี่ยเอากุญแจมาให้คุณเนี่ยเหมือนนี่เลยค่ะเนี่ยคุณมีกุญแจหลายดอกเนี่ยค่ะเนี่ยที่จะมาช่วยทำให้คุณเนี่ย เกิดสติปัญญามากขึ้นนะคะ recovery ตัวนี้นะคะทั้งทางด้านการเรียนการงานนะคะแม้แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็จะทำให้คุณเนี่ยตาสว่างขึ้นว่า คนนี้เราควรจะเดินต่อไปกับคนนี้หรือเปล่าเพราะว่า ถ้าในเรื่องของหมายสำคัญจาก Angel เนี่ย Angel บอกว่ามันถ้าเป็นคนเนี้ยยังไม่ใช่เวลานะคะยังไม่ถึงเวลานะคะแล้ว ให้คุณดูหมายสำคัญ instinct are the message from the inner divine ให้คุณ instinct นะคะความรู้สึกของคุณที่อยู่ข้างในอะค่ะนะคะคุณจะรู้ว่าคุณมันจะมี คุณจะได้ยินเสียงเล็กๆอะนะคะจากข้างในของคุณนะว่าคุณควรจะทำอะไรหรือไม่ควรจะทำอะไรให้คุณเชื่อความรู้สึกของคุณนะคะส่วนในเรื่องของ โชคลาภเนี่ยค่ะช่วงนี้ก็ยังใกล้ๆปลายเดือนแล้วเนี่ยก็ยังถือว่ายังคนที่เข้ามาดูนะคะณวันนี้ก็ยังพอจะโอเคอยู่นะคะมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะมีความมั่งคั่งอยู่ฉะนั้น ในเรื่องของ recovery นะคะ ตัวจักระที่7เนี่ยค่ะมาดามก็จะเริ่ม ให้ความสำคัญของการนำหินมงคลนะคะเข้ามาช่วยในเรื่องของการปรับจักระนะคะก็คือการเอา ตัวเนี้ย นะคะจักระที่อันนี้คือจักระที่7นะคะก็จะเรียกว่าคราวจักระเนี่ยค่ะตัวที่จะช่วย ในเรื่องของจักระที่7เนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยเปิด สามารถสื่อกับเบื้องบนหรือว่าจักรวาลได้เนี่ยค่ะตัวสารตัวเนี้ยนะคะตัวอเมทิสนะคะอันเนี้ยจะช่วยสำหรับคนที่ชอบเรื่องของหินมงคลน่ะนะคะตัวเนี้ยค่ะจะเป็นตัวที่ช่วยเสริมคุณได้ดีอย่างมากๆเลยค่ะนะคะแต่การใช้หินเนี่ยค่ะคุณต้องมีความเชื่อด้วยนะคะสิ่งนั้นถึงจะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะทำในแง่ของความรักเพราะว่ามันมีเรื่องของการเซอร์ไพรส์เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้มันก็ยัง not the right time นะคะวันนี้เดี๋ยวมาดามจะส่งสารไปให้ทาง Facebook นะคะแล้วก็ พรุ่งนี้นะคะมาดามก็จะมีไลฟ์สดนะคะก็ เริ่ม1 ทุ่มตรงทาง Facebook นะคะก็ขอเชิญสมาชิกทุกท่านนะคะที่สนใจก็ยิงคำถามมาก่อนเวลาได้เลยนะคะแล้วก็มาดามจะตอบตามคิวค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ